Forest City เนี่ยเป็นโครงการพัฒนาเมืองที่มีความทะเยอทะยานที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ตั้งอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษอิสกันดาในรัฐยะโฮทางตอนใต้ของมาเลเซีย ใกล้กับเมืองยะโฮบารู หรือที่คนท้องถิ่นเรียกกันว่า JB นะครับ ซึ่งอยู่ทางเหนือของสิงคโปร์ โครงการนี้เองเนี่ยเดิมถูกวางแผนให้เป็นเซินเจิ้นแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ โดยหวังว่าจะสามารถดึงดูดการลงทุนและโอกาสทางเศรษฐกิจ ได้เช่นเดียวกับที่เซินเจิ้นทำได้กับฮ่องกงนะครับ โครงการนี้เนี่ยมีแผนที่จะพัฒนาให้เสร็จสมบูรณ์ภายในปี 2035 โดยคาดว่าจะรองรับผู้อยู่อาศัยได้ถึง 700,000 คน แต่ต้องบอกว่าในปัจจุบันการพัฒนาที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ขณะนี้เนี่ยมีผู้อยู่อาศัยเพียงประมาณ 2,000 คนเพียงเท่านั้นนะครับ แม้ว่าเศรษฐกิจของมาเลเซียเนี่ยจะฟื้นตัว รวมถึงมีการยกเลิกข้อจำกัดเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโควิด -19 ไปแล้วก็ตามนะครับ Forest City เนี่ยก็ยังคงว่างเปล่าเหมือนเมืองผีอย่างน่าใจหาย เรื่องราวของ Forest City มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Talk. Talk more than a geek.
สวัสดีครับผมดนทลาดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Talk นะครับวันนี้จะมาชวนคุยเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเมืองที่โอ้โหมันได้กลายเป็นโปรเจกต์ที่มีความทะเยอทะยานสูงมากๆของประเทศมาเลเซียนะครับพวกเขาต้องการสร้างเซินเจิ้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับเลียนแบบสิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศจีนนะครับที่โอ้โหพัฒนาเซินเจิ้นกลายเป็นเมืองที่ก้าวล้ำอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับมาเลเซียต้องเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่จากเรื่องราวอื้อฉาวการทุจริต 1MDB ที่สั่นสะเทือนวงการเมืองและเศรษฐกิจของประเทศของพวกเขาเป็นอย่างมากนะครับเรื่องอื้อฉาว 1MDB นี้มันไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงของประเทศเพียงเท่านั้นนะครับแต่ยังนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งสำคัญนะครับ อดีตนายกรัฐมนตรีนาจิบราซักได้ถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับการยักยอกเงินกว่า 4,500 ล้านดอลลาร์จากกองทุน 1MDB ซึ่งถือว่าเป็นกองทุนการลงทุนของรัฐนะครับ เหตุการณ์นี้เองเนี่ยได้สร้างความไม่พอใจให้กับประชาชนชาวมาเลเซียเป็นอย่างมากและนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งประวัติศาสตร์ในการเลือกตั้งในปี 2018 ประชาชนชาวมาเลเซียหลายคนอาจจะคิดว่า 1MDB เนี่ยเป็นโครงการที่ทำให้พวกเขาเสียหน้าเป็นอย่างมากนะครับแต่ใครจะไปคิดนะครับว่ามาเลเซียต้องเผชิญกับความล้มเหลวอีกครั้งในโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ที่มีชื่อว่า Forest City มีมูลค่าสูงถึง 100,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ Forest City เนี่ยเป็นโครงการพัฒนาเมืองที่ถือได้ว่ามีความทะเยอทะยานที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษอิสกันดาในรัฐยะโฮทางตอนใต้ของมาเลเซียนะครับ โครงการนี้เนี่ยถูกวางแผนให้เป็นเซินเจิ้นแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ต้องการดึงดูดเม็ดเงินลงทุนจำนวนมหาศาลนะครับตำแหน่งที่ตั้งของ Forest City ในฐานะศูนย์กลางการค้าที่แท้จริงของมาเลเซียตอนใต้ มันยังบ่งบอกถึงความคาดหวังที่สูงมากๆนะครับสำหรับโครงการนี้ด้วยความใกล้ชิดของยะโฮบารูกับสิงคโปร์นะครับผู้พัฒนาโครงการเนี่ยก็หวังว่าจะสามารถดึงดูดโอกาสทางอุตสาหกรรมที่มันล้นออกมาจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างสิงคโปร์ได้ โครงการนี้เนี่ยมีแผนที่จะพัฒนาให้เสร็จสมบูรณ์ภายในปี 2035 นะครับคาดว่าจะรองรับผู้อยู่อาศัยได้ถึง 700,000 คน แต่ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน การพัฒนาเนี่ยไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ มีผู้อยู่อาศัยเพียงประมาณ 2,000 คนเท่านั้นนะครับแม้ว่าเศรษฐกิจของมาเลเซียเองเนี่ยจะฟื้นตัวกลับมาแล้วก็ตามที มันมีสาเหตุที่น่าสนใจนะครับที่ทำให้ Forest City ประสบปัญหาและกลายเป็นเมืองร้างในที่สุดนะครับ ปัญหาแรกก็คือเรื่องของความท้าทายทางด้านการเมือง Forest City เองเนี่ยได้รับการประกาศเปิดตัวครั้งแรกในปี 2006 ภายใต้โครงการ Belt and Road Initiative ของจีนนะครับ โดยเป็นโครงการร่วมทุนระหว่างบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ของจีน Country Garden Group และ EDSB นะครับ บริษัทที่รัฐบาลมาเลเซียสนับสนุน 10 ปีต่อมาในปี 2016 เนี่ยโครงการนี้ได้รับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ โดยอดีตนายกรัฐมนตรีนาจิบราซักนะครับ ซึ่งต่อมาถูกพัวพันกับเรื่องอื้อฉาวการทุจริต 1MDB ในช่วงแรกเนี่ยโครงการ Forest City ได้รับความสนใจอย่างมากจากนักลงทุนชาวจีนนะครับ แต่ว่าความสำเร็จของมันก็ไม่ได้ยืนยาวนักนะครับ ในปี 2017 ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนได้ออกมาตรการควบคุมสกุลเงินนะครับ ซึ่งจำกัดการซื้อที่อยู่อาศัยในต่างประเทศของชาวจีนไว้ที่ 50,000 ดอลลาร์ต่อปี มาตรการนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อยอดขายของ Forest City นะครับ เพราะว่าเนื่องจากกลุ่มเป้าหมายหลักของโครงการก็คือชาวจีนชนชั้นกลางที่มีฐานะที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ต่างประเทศนะครับ แต่ปัญหาก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้จบเพียงเท่านั้นนะครับ เพราะว่าในเดือนพฤษภาคมปี 2018 Mahathir โมฮัมหมัดเนี่ยได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีมาเลเซียอีกครั้ง เขากลับมาเพื่อโค่นล้มอดีตนายกรัฐมนตรีนาจิบลาซักนะครับ ผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องอื้อฉาว 1MDB เมื่อ Mahathir ชนะเลือกตั้งด้วยแคมเปญที่โอ้โหวิพากษ์วิจารณ์การลงทุนของจีนในมาเลเซียอย่างรุนแรงนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการ Forest City Mahathir เองเนี่ยกล่าวว่าการพัฒนานี้จะเป็นของคนนอกนะครับ รวมถึงชาวจีนแผ่นดินใหญ่ที่จะย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่นะครับ และมันก็ไม่ใช่คนต่างชาติเข้ามาลงทุนนะครับ และไม่มีใครจากประชาชนชาวมาเลเซียที่จะได้รับการจ้างงานนะครับ เขาระบุว่า Forest City เนี่ยเป็นภัยคุกคามต่อความเป็นอธิปไตยของชาติ ในเดือนสิงหาคมปี 2018 นะครับ Mahathir ประกาศว่าชาวต่างชาติเนี่ยจะถูกห้ามซื้ออสังหาริมทรัพย์ใน Forest City และจะไม่ได้รับวีซ่าเพื่ออยู่อาศัยที่นั่นนะครับโหกลายเป็นว่าการประกาศครั้งนี้เนี่ยสร้างความวุ่นวายภายในมาเลเซียเป็นอย่างมากนะครับ เนื่องจากเจ้าหน้าที่ของรัฐยะโฮเนี่ยต้องการให้เกิดโครงการนี้ รวมถึงสุลต่านแห่งรัฐยะโฮเองเนี่ยก็มีส่วนได้ส่วนเสียอย่างมากในโครงการนี้นะครับ แม้แต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงที่อยู่อาศัยในขณะนั้นเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยกับคำสั่งของนายกรัฐมนตรี นอกจากนี้มาเลเซียเนี่ยก็ยังได้กำหนดเงื่อนไขที่เข้มงวดขึ้นนะครับสำหรับโครงการวีซ่าระยะยาว โปรแกรมที่มีชื่อว่ามาเลเซีย My Second Home นะครับซึ่งเคยเป็นที่นิยมในหมู่ผู้เกษียณอายุและชาวต่างชาติที่ต้องการบ้านหลังที่ 2 หรืออาจจะเป็นบ้านหลักของชาวต่างชาติเลยด้วยซ้ำนะครับ มันทำให้เรื่องเหล่านี้เนี่ยกลายเป็นเรื่องยากขึ้น โดยมีการกำหนดให้ผู้สมัครต้องมีสินทรัพย์ราวๆ 1,500,000 ริงกิตนะครับและมีรายได้ขั้นต่ำ 40,000 ริงกิตต่อเดือนจากต่างประเทศ ซึ่งท่ามกลางข่าวร้ายทั้งหมดเนี่ยผู้อำนวยการด้านกลยุทธ์ของ Forest City พยายามแสดงความหวังผ่านหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นอย่าง Malay Mail นะครับว่าบริษัทยังเชื่อว่ามาเลเซียเนี่ยจะเป็นประตูสู่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เหมือนกับที่ลอนดอนเป็นของยุโรปและดูไบเป็นของตะวันออกกลางนะครับแต่ดูเหมือนว่าความหวังเหล่านี้มันจะเรือนรางลงไปทุกทีนะครับเมื่อปัญหาต่างๆเนี่ยมันเริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้น ปัญหาที่2เป็นเรื่องของหายนะทางระบบนิเวศวิทยานะครับ Forest City เนี่ยดึงดูดผู้ซื้อด้วยเหตุผลที่ทำให้เหล่านักนิเวศวิทยาหรือว่ากลุ่มผู้รักสิ่งแวดล้อมกังวลเป็นอย่างมากนะครับนั่นก็คือตำแหน่งที่ตั้งตามแนวชายฝั่งที่มันมีความงดงามนะครับการนำเสนออสังหาริมทรัพย์ริมทะเลที่ราคามันสามารถเข้าถึงได้มากกว่านะครับเมื่อเทียบกับการพัฒนาโครงการอื่นๆในยะโฮบารูหรือแม้กระทั่งในประเทศสิงคโปร์เองซึ่งเป็นหนึ่งในเมืองที่มีค่าครองชีพที่สูงที่สุดในโลกนะครับแต่พื้นที่ขนาดใหญ่กว่า 1,370 เฮกตาร์นี้มันมาพร้อมกับต้นทุนที่มากกว่าแค่เรื่องเงินทองนะครับการพัฒนาโครงการขนาดใหญ่มันทำให้พืชในท้องทะเลที่มีความหลากหลายทางชีวภาพรวมถึงป่าชายเลนถูกทำลายลงอย่างมากนะครับการศึกษาที่ตีพิมพ์โดยสถาบันวิจัย ICEAS พบว่าโครงการนี้เองเนี่ยมันส่งผลกระทบเชิงลบอย่างรุนแรงต่อชุมชนประมงท้องถิ่นการก่อสร้างเนี่ยได้เพิ่มจำนวนน้ำตื้นและก็ก่อให้เกิดมลพิษทางสิ่งแวดล้อมและเสียงนะครับนำไปสู่การตายของสิ่งมีชีวิตในทะเลจำนวนมาก โจเซฟ มาเซล วิลเลียมส์นักศึกษาปริญญาโทด้านการวางแผนที่ MIT นะครับซึ่งได้ศึกษาเกี่ยวกับ Forest City เนี่ยก็ได้เตือนว่าการก่อสร้างที่วางแผนไว้ 30 ปีเนี่ยมันจะส่งผลให้สูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัยที่สำคัญของสิ่งมีชีวิตในท้องถิ่นนะครับและก่อให้เกิดความเสี่ยงทางการเงินที่ร้ายแรงต่อภูมิภาคหากโครงการนี้ถูกทิ้งร้างหรือสร้างไม่เสร็จนะครับ นอกจากนี้เขายังให้ความเห็นว่าสุลต่านแห่งรัฐยาโฮน่าจะมีส่วนช่วยให้โครงการที่มีปัญหาต่อระบบนิเวศวิทยามันสามารถที่จะหลุดพ้นจากการตรวจสอบด้านสิ่งแวดล้อมและกฎระเบียบที่เข้มงวดได้นะครับซึ่งหลายๆโครงการอื่นๆเนี่ยก็ต้องเผชิญกับการตรวจสอบอย่างเข้มข้นแต่โครงการนี้เนี่ยมันผ่านไปอย่างง่ายดายเหลือเกินนะครับ Forest City เองเนี่ยยังสร้างบนที่ดินถมทะเลบางส่วนนะครับมีการทิ้งทรายลงในมหาสมุทรประมาณ 163 ล้านลูกบาศก์เมตรเพื่อสร้างเมืองแต่การเร่งพัฒนาที่ดินของ Country Garden Group เนี่ยมันหมายความว่ามันไม่มีเวลาเพียงพอนะครับให้ดินตกตะกอนและมีความเสถียรภาพส่งผลให้เกิดรอยแตกในอาคารและถนนบางแห่งหลังจากการก่อสร้างไปได้ไม่นานนะครับ นักสิ่งแวดล้อมชาวมาเลเซียเนี่ยก็ยังวิจารณ์ว่าการก่อสร้างนี้ยังส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อคุณภาพน้ำเนื่องจากตะกอนแขวนลอยที่เพิ่มขึ้นและการเคลื่อนย้ายของทรายเจ้าหน้าที่ของ Forest City เนี่ยปฏิเสธที่จะตอบสนองต่อข้อกังวลเหล่านี้นะครับแต่กลับภาคภูมิใจและประกาศถึงโครงการฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมที่อ้างว่าโครงการจะทำในอนาคตนะครับ เซเรนา อับดุลรามานนะครับนักวิทยาศาสตร์ด้านการอนุรักษ์ของ ISEAS เชื่อว่าถิ่นที่อยู่อาศัยของพืชพันธุ์ในทะเลนะครับที่มันมีความยืดหยุ่นมันอาจจะฟื้นตัวได้เมื่อการถมทะเลและการขุดลอกหยุดลงแต่การก่อสร้างนี้เนี่ยมีกำหนดจะดำเนินต่อไปในอีก30ปีนะครับซึ่งมันเป็นระยะเวลาที่ยาวนานเกินไปสำหรับระบบนิเวศที่เปราะบางเป็นอย่างมากชุมชนประมงในท้องถิ่นก็กำลังต่อสู้ดิ้นรนเพื่อหาเลี้ยงชีพอยู่แล้วนะครับด้วยรูปแบบการถมทะเลในยะโฮบารูชาวประมงต้องออกไปจับปลาไกลขึ้นทำให้งานของพวกเขาเนี่ยยิ่งอันตรายมากขึ้นนะครับ ตามรายงานของสื่อด้านสิ่งแวดล้อมบริษัท Country Garden Group เนี่ยก็ได้จ่ายเงินชดเชย 25 ล้านดอลลาร์ให้กับชาวประมงประมาณ 250 คนสำหรับการสูญเสียปลาที่พวกเขาเคยจับได้นะครับแต่ว่าการเหมือนกับโยนเงินใส่ปัญหามันไม่ได้ช่วยแก้ไขความเสียหายต่อระบบนิเวศในระยะยาวแต่อย่างใดนะครับ สำหรับปัญหาที่ 3 ก็คือการที่ชาวต่างชาติไม่สามารถเป็นเจ้าของได้และชาวท้องถิ่นเนี่ยก็ไม่สามารถซื้อได้นะครับ Forest City เนี่ยเดิมพันทุกอย่างไว้กับนักลงทุนชาวจีนที่ร่ำรวยนะครับอย่างไรก็ตามความตึงเครียดทางการเมืองระหว่างมาเลเซียและจีนเนี่ยมันก็ได้ตัดนักลงทุนเหล่านี้ออกไปนะครับเพราะฉะนั้นการพัฒนาโครงการนี้เนี่ยจึงถูกบังคับให้หันไปหากลุ่มนักลงทุนในท้องถิ่น แต่ปัญหาใหญ่ก็คือคอนโดใน Forest City ขายในราคาเฉลี่ย 1,400,000 ดอลลาร์นะครับเทียบกับอสังหาริมทรัพย์ทั่วไปในยะโฮบารูที่ขายในราคาเฉลี่ยเพียง 135,000 ดอลลาร์เพียงเท่านั้นนะครับ คนท้องถิ่นส่วนใหญ่จึงไม่สามารถซื้อโครงการ Forest City ได้นะครับ มันจึงกลายเป็นโครงการการพัฒนาที่ดูจะหรูหราเกินไปสำหรับชาวมาเลเซียทั่วไปนะครับ ด้วยเหตุนี้การพัฒนาจึงต้องปรับตัวด้วยการใช้แผน B ที่คิดค้นขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับโดยพวกเขาเริ่มมุ่งเป้าไปที่คนท้องถิ่นในยะโฮบารูที่ร่ำรวยรวมถึงชาวสิงคโปร์มันเป็นเรื่องที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเงินดอลลาร์สิงคโปร์เนี่ยมีค่ามากในมาเลเซีย ชาวท้องถิ่นยะโฮบารูจำนวนมากเนี่ยเดินทางไปทำงานในสิงคโปร์ทุกวันนะครับคล้ายกับคนที่เดินทางจากนิวเจอร์ซีย์ไปทำงานในนิวยอร์กซิตี้นะครับพวกเขากลับบ้านและได้รับประโยชน์จากค่าจ้างที่สูงกว่าของสิงคโปร์ในขณะที่มีค่าครองชีพที่ต่ำกว่าในมาเลเซีย ชาวสิงคโปร์เองเนี่ยก็ยังนิยมมายังยะโฮบารูนะครับเพื่อพักผ่อนในวันหยุดสุดสัปดาห์และช้อปปิ้งสินค้าในราคาที่เข้าถึงได้นะครับมีชาวมาเลเซียจำนวนมากที่อาศัยอยู่ถาวรในสิงคโปร์รวมถึงความสัมพันธ์ทางครอบครัวข้ามพรมแดนเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติมากนะครับเพราะว่ามันเกิดขึ้นในปี 1965 ที่สิงคโปร์เนี่ยแยกตัวออกจากมาเลเซียเพื่อเป็นรัฐอิสระ ความสัมพันธ์พิเศษระหว่าง2ประเทศนี้เนี่ยหมายความว่ามันมีเงินดอลลาร์สิงคโปร์จำนวนมากนะครับหมุนเวียนอยู่ในภูมิภาคตรงนี้ แต่ความเป็นจริงที่น่าเศร้าก็คือ Forest City เนี่ยเป็นโครงการที่มีความทะเยอทะยานสูงเกินไปนะครับ เพราะว่าตั้งราคาอสังหาริมทรัพย์เพื่อตอบสนองชาวจีนที่ร่ำรวยและเลือกที่จะละเลยความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกันระหว่างยะโฮบารูและสิงคโปร์ แพลน B ของ Forest City ถูกนำมาใช้ช้าเกินไป คนท้องถิ่นในยะโฮบารูที่ร่ำรวย และชาวสิงคโปร์เนี่ยพวกเขาไม่ต้องการถูกหลอกให้ซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่ไร้ค่านะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ได้สร้างมาเพื่อพวกเขาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว การพัฒนาโครงการนี้เนี่ยทำให้เกิดปัญหาอุปทานล้นตลาดอย่างมหาศาล และต้องแบกรับชื่อเสียงที่เสื่อมเสียของเมืองผีที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งท่ามกลางความวุ่นวายทั้งหมดนี้นะครับยะโฮบารูและสิงคโปร์ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านกันก็มีโครงการที่จะสร้างระบบขนส่งเชื่อมต่อกันนะครับ โครงการที่มีชื่อว่า RTS Link นะครับที่จะเชื่อมต่อยะโฮบารูและสิงคโปร์มีกำหนดเปิดตัวในปี 2026 ซึ่งในอนาคตเนี่ยมันอาจจะทำให้เมืองร้างแห่งนี้กลับมาเฟื่องฟูอีกครั้ง ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่ว่าจนกว่าจะถึงตอนนั้นพนักงานขายของ Forest City เนี่ยก็คงต้องขายฝันผ่านโบรชัวร์สวยหรูนะครับที่แทบไม่มีใครต้องการ ความล้มเหลวของ Forest City เนี่ยเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ในอนาคตนะครับที่ต้องคำนึงถึงปัจจัยทางการเมืองเศรษฐกิจสังคม และสิ่งแวดล้อมอย่างรอบคอบ ไม่ใช่เพียงแต่มุ่งเน้นผลกำไรระยะสั้นเพียงเท่านั้นนะครับแม้ว่าอนาคตของโครงการ Forest City ก็ยังคงไม่แน่นอนนะครับ การพัฒนาเนี่ยอาจจะประสบความสำเร็จในท้ายที่สุดได้นะครับ หากมีการปรับเปลี่ยนแผนและนโยบายในการพัฒนาโครงการที่เหมาะสม หรืออาจจะกลายเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความล้มเหลวของการพัฒนาโครงการที่ขาดการวางแผนที่ดี แต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ Forest City ก็จะกลายเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจสำหรับนักพัฒนานักลงทุน และผู้กำหนดนโยบายในอนาคตอย่างแน่นอนนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของโครงการ Forest City โครงการที่มีความทะเยอทะยานอย่างมากของประเทศมาเลเซีย ใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ